สวัสดีครับตั้มวาทินนะครับ ตอนนี้เป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่ครับ ผมเนี่ยเจอคอร์สสัมมนาฟรีเนี่ยมาจากเพจ Facebook เลยครับ หมอกิมเนี่ยยิง ad มาโดนเรา พอเราไปศึกษาปุ๊บทึ่งกว่าเดิมครับ เป็นเนื้อหาเนี่ยที่เราอยากรู้มานาน ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะผมได้ไปศึกษาใน Google เนาะเกี่ยวกับการทำตลาดออนไลน์ หรือการสร้างเพจ Facebook ยังไง การยิง ad ยังไง ประจวบเหมาะท่าไหนก็ไม่รู้หมอกิมอ่ะยิงโดนเราแปลว่าหมอจะต้องสุดยอดมาก ยิงโดนเราที่เราต้องการอยากเรียนหลักสูตรนั้นจริงๆครับเลยเปิดใจมาเรียนกับหมอดู ก่อนเรียนก็อยากรู้เกี่ยวกับการทำเพจทำคอนเทนต์ยังไงให้ดึงดูดลูกค้าในโลกของออนไลน์ให้มากขึ้นนะครับพร้อมกับเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการยิง ad ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะไม่ได้เสียคอร์สเสียงบประมาณในการยิง ad ฟุ่มเฟือยไปอะครับหมอกินสอนจัดเต็มมากทำให้เราแบบอยากรู้เนื้อหาต่อไปอ่ะอีกมากเยอะเลยครับสอนแบบไม่กักความรู้เลยนะครับเพราะหมอมีความมุ่งมั่นในการสอนให้พี่ๆตัวแทนทุกท่านเลยครับจะได้แบบความรู้เนาะหมอเหมือนแบบจับมือเราเขียนตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยครับขนาดคนที่ยังไม่รู้นะครับสามารถเข้ามาเรียนคอร์สนี้ได้เลยครับชอบหัวข้อการยิง ad Facebook นะครับการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าแต่ละเป้าหมายมีลักษณะพิเศษอะไรบ้าง ที่เราสามารถเจาะไปในแต่ละกลุ่มได้ และทำให้เราประหยัดต้นทุนมากขึ้นครับผม ในวันนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะโดนหมอกิมยิง ad มาเจอเนาะแต่ว่าหมอกิมก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอนที่ยิง ad มาเจอตัวแทนพี่ ๆ ที่ทำประกันทั้งหลายนะครับ อยากให้ลองเปิดใจลองมาเรียนดูเนาะถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามันใช่มันคลิกก็ไปเรียนบทต่อไปกันได้นะครับ